สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับก็มีการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับเกมที่น่าสนใจครับจากทั้งหมด ห้า คู่ที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันเวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่มตรงนะครับความพร้อมทางฝั่งแมนยูครับเกมล่าสุดกลางสัปดาห์บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับพวกเขาเกมนี้ยังคงขาดนักเตะสำคัญหลายคนนะครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวาบิซาก้านะครับศูนย์หน้าอย่างเอดิสันคาวานี่และอาจจะรวมถึงมิดฟิลด์ตัวทำเกมอย่างเจดอนซานโชกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับซานโชเนี่ยช่วงกลางสัปดาห์กับเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าติดธุระส่วนตัวเกมนี้ก็ต้องลุ้นว่าจะกลับมาลงสนามช่วยดีหรือเปล่าส่วนคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง ครึ่งหลังของเกมล่าสุดวันนี้ก็จะได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับโดยให้แอนโทนีเอลินกานะครับดาวรุ่งชาวสวีเดนครับทำเกมรุกร่วมกับบรูโน่ฟาร์นันเดสแล้วก็เมสันกรีนวูด คู่กลางมิดฟิลด์เป็นของเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแนวรับก็ยังมีปัญหาไม่มีเคิร์ซูมากับแอนเจโลออกบอนน่านะครับสองเซนเตอร์ฮาฟตัวจริงเกมนี้ยังคงต้องใช้อิซาดิยอฟกับเคลกดอสันด้านกลางดีหน่อยครับโทมัสซูเชกนะครับหายป่วยจากโควิดเกมนี้พร้อมลงสนามยืนคู่กับดีแคนไลส์ครับแนวรุก ก็มีมิเคลอันโตนิโอนะครับยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเหมือนเดิมโดยที่จอร์ลอตโบเว่นมานูเอลลันซินี่และทางด้านของ ปาโบฟอร์นาวนะครับก็จะเป็นตัวทำเกมสามคนนะครับก็ถือว่าดูสภาพทีมแล้วทั้งสองทีมก็มีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้สถิติการเจอกันช่วงหลังถือว่าสูสีนะครับแม้ว่าชื่อชั้นของทีมปีศาจแดงจะดูดีกว่าแต่เวสต์แฮมเองก็ผลงานช่วงหลังไม่ธรรมดาที่สำคัญในบอลถ้วยลีกคัพฤดูกาลนี้เวสต์แฮมเนี่ยเคยบุกไปเอาชนะแมนยูแล้วก็เขี่ยทีมปีศาจแดงตกรอบมาแล้วด้วยนะครับผมมองว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับทั้งสองทีมเนี่ยกำลังขับเคี่ยวเพื่อลุ้นอันดับที่สี่กันนะครับก็มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดมีท็อตแนมฮอสเปอร์มีอาร์เซนอลและแมนยูซึ่งก่อนลงสนามแมนยูอันดับเจ็ดเวสต์แฮมอันดับสี่แมนยูตามหลังสองแต้มแต่ลงเตะน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับแมนยูในการทำแต้ม บีบแล้วก็กดดันเวสต์แฮมยูไนเต็ดขณะเดียวกันเวสต์แฮมเองก็ต้องการผลการแข่งขันที่ดีในเกมนี้เพื่อจะได้ฉีกหนีทีมอย่างแมนยูสเปอร์และอาร์เซนอลเช่นกันนะครับผมว่าคู่นี้สูสีครับแม้ว่าแมนยูจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ในช่วงกลางสัปดาห์แต่รูปเกมโดยรวมโดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็โดนเบรนท์ฟอร์ดกดอยู่ฝั่งเดียวดีว่าเดวิด ดี เค อาร์ เนี่ยช่วยเซฟ ช่วยเซฟทีมเอาไว้นะครับแล้วก่อนจะกลับมา ทำได้ดีกว่าและเก็บ สาม คะแนนเอาชนะในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับมองเวสต์แฮมเกมนี้สู้ได้สบายครับแมนยูดูแล้วผมว่านักเตะยังมีปัญหากับการเรียนรู้แท็กติกการเล่นของกุนซือใหม่อย่างลาฟลังนิกนะครับขณะที่เวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยพลาดท่าแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดคาบ้านมาสองต่อสามเกมนี้พวกเขาน่าจะต้องกลับมาเน้นนะครับและเชื่อว่าทีมขุนค้อนจะมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนในการเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดค่ำคืนวันนี้ ทีเด็ดวันนี้ครับชี้ไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมเชื่อว่าทีมของเดวิดมอยส์ครับจะมีแต้มหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ